โอเค มาคุณ สวัสดีครับทุกคน หลังจากไม่ได้เจอกันประมาณ สิบ ปี วันนี้ผมกลับมาแล้ว ก็จะกลับมาบรรยาย มาบรรยาย หนึ่งสามห้า เหมือนเดิมเนาะ ซึ่งผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเทอมเนี้ยผมจะบรรยายได้ครบทุกเลคหรือเปล่า เพราะว่าตารางมันก็แน่นอยู่ แต่ก็พยายามจะเท่าเท่าที่ทำได้นะครับ มาคลิปนี้คลิปแรกก็เริ่มจากเลคเชอร์แรกก่อนเลยเลคเชอร์สิบสอง Cell adhesion Mobility differentiation เหมือนต่อปากกาไม่ได้แป๊บนึงนะครับ จะไม่มีการตัดคลิปอะไรทั้งสิ้นผมจะยิงยาว ถ้าผมลืมก็คือลืมจริงๆ ไม่ใช่การแสดง มา มาดู part แรกกันก่อน Cell adhesion ก็คือการที่เซลล์มันจับกับเซลล์ มันจับกันได้เพราะมีโปรตีนอะไรบางอย่างทำงานอยู่ หรือมันอาจจะจับกับ substance ก็ได้ พวก ground substance อะไรอย่างนี้ เพื่อรักษาสภาพแล้วก็ให้มันทำงานของมันได้ แล้วเวลาเราพูดถึงเนื้อเยื่อ เรามักจะได้ยินมาว่าเนื้อเยื่อคือประกอบจากเซลล์หลายๆเซลล์มารวมกันทำงานร่วมกัน แต่ว่าเราลืมพูดถึงอย่างหนึ่งไปที่เป็นองค์ประกอบของเนื้อเยื่อเหมือนกันก็คือ extracellular matrix คือเป็นสารที่ไม่ใช่เซลล์ แต่มันอยู่ระหว่างเซลล์ เป็นส่วนหนึ่งของเนื้อเยื่อเหมือนกัน เห็นไหมเป็น non cellular component เนี่ย between cells อยู่ระหว่างเซลล์ ต่างกันในแต่ละชนิดเนื้อเยื่อด้วย มันก็มีเพื่อให้เซลล์มาเกาะกำหนดรูปร่างความแข็งแรงยืดหยุ่น เป็นแหล่งของ growth factor ด้วยอะไรก็ว่าไป ซึ่ง ไอ อี ซี เอ็ม เนี่ยมันประกอบไปด้วยองค์ประกอบ สอง อย่างที่พูดอยู่ในสไลด์อาจารย์ คือ fibrous protein เป็นพวกโปรตีนเส้นๆทำหน้าที่เป็นโครงสร้างกับไกลโคโปรตีน ซึ่งเอาจริงๆนะคุณ ผมไปเปิดในเว็บนู้นเว็บนี้มา ไปเปิด Textbook Baker World of Cell มา หลายๆแหล่งอ่ะเขาไม่ได้แบ่งเป็น สอง อย่างแบบนี้ เขาแบ่งเป็น สาม อย่างนี้อ่ะผมเขียนไว้ข้างล่าง อันนี้เป็นเวอร์ชันที่ผมยังไม่ได้อัพให้นะครับ แต่ว่าหลังจากอัดเสร็จก็คงอัพให้นี่แหละ เขาแบ่งเป็น สาม อย่างนี้ มี fibrous protein ที่ทำทำหน้าที่เป็น structural ก็คืออันเดียวกันที่ผมว่าไปเมื่อกี้ แต่ตรงไกลโคโปรตีนที่อาจารย์ว่าไว้ข้างบนอ่ะ มันแยกออกเป็น สอง กลุ่ม คือโปรตีน polysaccharide complex กับ adhesive glycoprotein อันเนี้ยคือ proteoglycan ส่วนอันเนี้ยคือ fibronectin กับ laminin ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณไปดูที่อาจารย์สอนมานะ อาจารย์เอาสามอันเนี้ยมายัดไว้ด้วยกันทั้งที่textbook ทั่วไปอ่ะเขาจะเอาไก proteoglycan เนี่ยไปไว้อีกกลุ่มหนึ่ง แล้วก็สองตัวเนี้ยไว้ด้วยกัน ก็เอาเป็นว่าในเนี้ยผมจดตามในในชีตเนี้ยผมจดตามที่อาจารย์บอกมา แต่ว่าตอนผมบรรยายผมอาจจะบรรยายตามที่แบบผมไปค้นคว้าตาม textbook มาเนาะโอเค มาเริ่มกันเลยไอ้สองอันนี้ ผมก็จะอธิบายขยายความต่อไปในหัวข้อข้างล่าง มาเริ่มที่ fibrous protein กันก่อน มีอยู่สามหัวข้อหลักที่เราต้องรู้กันก็มีคอลลาเจน มีอีลาสตินกับ fibrillin อาจจะเน้นอีลาสตินคุ้นหูมากกว่าเนาะ แล้วก็ fibrinogen ไอ้ fibrinogen นี่ก็แปลกเหมือนกัน เพราะว่าผมไม่ค่อยเห็นเขาไปเขาพูดถึงตัวนี้เลย ถ้าไปอ่าน textbook หรืออ่าน อ่านตามเว็บอะไรมานะ โอเค มาเริ่มเลยคอลลาเจนไอตัวนี้สำคัญแน่ๆ keyword สำคัญของมันคือความแข็งแรง เป็น fibrous protein ที่สร้างความแข็งแรงให้กับเนื้อเยื่อ อย่างแรกที่ต้องรู้มีอะไร amino acid sequence ลำดับกรดอะมิโนของมัน มันจะเป็นไกลซีน โพลีน ไฮดรอกซีโพลีน คือส่วนมากมันจะเป็น สาม อันเนี้ยวนไปวนไปจำแค่ว่าส่วนมากไม่ใช่ทั้งหมด แต่ สาม อันเนี้ยวนไปวนไปเนี่ยเจอเยอะ แล้วตัวไฮดรอกซีโพลีนเนี่ยไม่ใช่กรดอะมิโนที่เราท่องกัน ยี่สิบ ตัว แต่ว่ามันเป็นตัวที่สำคัญ เพราะว่ามันจะทำหน้าที่ในการสร้าง intermolecular hydrogen bond ทำให้มันเป็นเกลียวที่สมบูรณ์ ไอ้เกลียวที่ว่ามันนี้มันก็คือเกลียวของเส้นใยคอลลาเจนสามสายที่มันพันต่อกัน แบบนี้ไอ้แต่ละสายเนี่ยเชื่อมกันด้วย hydrogen bond ซึ่งเป็นผลมาจากไฮดรอกซีโพลีนนะคอลลาเจนมี subtype ยี่สิบเก้า แบบ ช่างมันไม่ต้องจำหมดหรอก แต่ละอันมียีนต่างกันด้วย แต่ว่าอันไหนที่ควรรู้ เป็นพวกกลุ่ม fibrillar collagen อันนี้จะเจอเยอะสุด มี type หนึ่ง เจอในกระดูก type สอง เจอในกระดูกอ่อน type หนึ่ง มาคู่กับ ห้า ผมพูดภาษาไทยก็ได้ หนึ่ง มาคู่ ห้า สอง มาคู่ สิบเอ็ด ก็คือ หนึ่ง กับ ห้า เจอในกระดูก สอง กับ สิบเอ็ด เจอในกระดูกอ่อน แล้วก็ สาม เจอในหลอดเลือด แล้วก็ในตับ อันอื่น non fibrillar ผมคิดว่าไม่น่าจะต้องท่องมั้ง รายละเอียดอยู่ในสไลด์ ถ้าสนใจก็ไปดูกันได้ ส่วน สี่ อันที่เจอเยอะสุด อาจารย์บอกน่าจะเน้นสี่อันเนี้ย พอ osmosis เขาเน้น เขาก็สอนให้ท่องว่า be so totally cool read books bro ก็ไปดูเอาเองเนาะ เป็น mnemonic เขียนไว้ให้แล้วอยู่อยู่ในชีตก็ลองไปหาอ่านกันเองนะครับ ไม่ก็pause ลองแคปหน้าจอไว้ พูดไปแล้วเพิ่มความแข็งแรง อ่า คอลลาเจนเนี่ยมันจะสังเคราะห์ใน อี อาร์ ก็คือ อาร์ อี อาร์ นั่นแหละ ในรูปของโปรคอลลาเจนผมสะกดถูกปะวะ ช่างมัน ผลิตในรูปของโปรคอลลาเจน เสร็จแล้วก็จะไปทำนู่นทำนี่ใน Golgi body ได้เป็น fibril แล้วก็เอาไปสร้างเป็นเป็นเส้นเอ็นอะไรก็ว่าไป แล้วก็ถูกกระตุ้นการสร้างโดยวิตามินซี อันนี้ผมเอามาเติมทีหลังหลังจากเรียนเลคเชอร์สิบสี่แล้ว ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวกับเลคเชอร์สิบสี่เลย แต่ว่ามันมันเกี่ยวกับเลคนี้ผมก็เลยมาเติมเอาไว้เนาะ แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวตอนเราเรียนเรื่องวิตามินก็จะได้พูดถึงกันอีกที ไปต่อ อ่า fibrous protein ตัวต่อมาก็คืออิลาสตินกับ fibrillin อันนี้อาจารย์ย้ำไปด้วยกันเลย keyword ของมันคือ flexible เพิ่มความยืดหยุ่น ความโค้งงอยืดหดได้ ก็จะพบในเนื้อเยื่อที่มีการยืดหดได้อะเช่น อ่า เช่นพวกเส้นเอ็น อ่า ผิวหนัง ปอด หลอดเลือด ปอดนี่ก็ยืดหดเหมือนกัน อากาศเข้าอากาศออกมันก็ขยายมันก็หด แล้วก็อันนี้ก็คือพวกโรคที่เกิดจากความผิดปกติของ fibrous protein พวกนี้ ซึ่งอาจารย์ก็บอกว่าอาจารย์จะไม่ได้ออกชื่อโรคมาแบบชื่อโรคที่เป็นชื่อคนจริงๆ แต่อาจารย์ก็จะให้ keyword นู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นมาให้คุณสามารถวิเคราะห์เอาเองได้ว่ามันน่าจะเกิดความผิดปกติของอิลาสตินนะนะ ตัวต่อมา fibrinogen อันนี้จะเป็นตัวที่เกี่ยวกับการแข็งตัวของเลือด blood clot เนาะ ก็ fibrinogen เป็นรูปที่ยังไม่ active ก็มีเอนไซม์ thrombin มาเปลี่ยน fibrin monomer ก็รวมกันเป็นสายยาว อาจจะแปลกๆ ไม่รู้เกี่ยวข้องหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ อันนี้ ต่อมาที่จะพูดถึงก็คือไกลโคโปรตีน ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปว่าตัวไกลโคโปรตีนที่อาจารย์ว่ามันแบ่งเป็น สอง กลุ่ม ตามที่ผมค้นมาก็คือกลุ่ม proteoglycan กับ fibronectin laminin ผมขอพูดถึง proteoglycan ก่อนละกัน ว่าตัวเนี้ยมันคือให้ fibrous protein อ่ะมันมาอยู่มันมาเกาะเกาะอยู่ตรงนั้น คือไอตัว proteoglycan มันทำหน้าที่เป็น matrix ก็อยู่ตรงนี้เนาะมันคือคาร์โบไฮเดรต glucosaminoglycan มา link to โปรตีนที่เป็น core protein ตรงนี้เลคเชอร์สิบสี่ บอกไปว่ามันมันเหมือนกำลังจะพูดว่าไม้ขัดส้วมแล้วเมื่อกี้มันมันคือเอาที่เอาไปล้างขวดอ่ะ อืม ก็คือตรงนี้เป็นโปรตีนแกนกลาง แล้วก็มี glycosaminoglycan แปะๆอยู่ข้างๆ ด้วยความที่มันมี carboxylic group อ่ะ มันเลยมีประจุลบ แล้วด้วยความที่แล้วประจุลบ มันก็จะดึงดูดประจุบวกโซเดียม มันก็จะดึงดูดน้ำให้ตามมา มันก็เลยจะกลายเป็น gel-like substance ดังนั้นเนื้อเยื่อไหนที่เราพบ proteoglycan เยอะๆ แสดงว่ามันเป็นเนื้อเยื่อที่ต้องการน้ำหรือไม่ก็ต้องการการดูดซับแรง กดไม่ยุบ นั่นแหละ ส่วน hyaluronic acid กับ aggrecan ก็คือจะเป็นประเภทย่อยๆ ของ proteoglycan อีกทีหนึ่ง ก็จะมีรายละเอียดต่างๆกันว่ากันไปเนาะกลับมา สาม adhesive glycoprotein คือ fibronectin กับ laminin ตัวนี้จะทำหน้าที่ในการเชื่อม extracellular matrix กับ cell membrane คือไอโปรตีน สอง ตัวเนี้ยไม่อยู่บนเซลล์นะ มันอยู่ใน อี ซี เอ็ม อย่างที่เราว่ากันไปว่า อันนี้เรากำลังพูดถึงองค์ประกอบของ อี ซี เอ็ม อยู่ มันอยู่บน อี ซี เอ็ม ทำหน้าที่แปะกับ cell adhesion molecule ที่อยู่บนเซลล์ มี สอง ตัวนี้ fibronectin กับ laminin fibronectin ที่จะไม่ได้เน้นอะไรมาก ก็บอกว่าก็ทำหน้าที่กับ cell adhesion แล้วก็เป็น binding site ของ integrin ดูจากภาพประกอบก็ได้ว่า fibronectin มันอยู่ตรง basement membrane นะ แล้วมันก็จับกับ integrin ที่อยู่บนเซลล์ ส่วนอันนี้ laminin laminin เนี่ยเป็นองค์ประกอบหลักของ basement membrane เลย อันนี้ผมขีดเส้นใต้ไว้ด้วยเพราะว่ามันมันออกใน formative แล้วผมคิดว่ามันน่าจะสำคัญอยู่ว่า laminin เป็นองค์ประกอบหลักของ basement membrane จับกับ integrin เหมือนกัน หรือว่าจะจับกับอย่างอื่นก็ก็น่าจะได้ด้วยเหมือนกันนะ ถ้าผมจำไม่ผิด แล้วก็ประกอบด้วยสาม subunit อัลฟาเบต้าแกมมามีหลายชนิดไม่ต้องไปจำ แล้วก็ทำให้เกิดถุงน้ำด้วยถ้ามัน mutate มาดูที่รูปนี้ก็คือเนี่ยไอ้พวกเนี้ย integrin integrin อันนี้คือรูนะ ไม่ใช่ก้อนอะไร มันโผล่มาจากเซลล์ แล้วก็มาจับกับ laminin อยู่นี่ไง แล้ว laminin ก็เป็นส่วนหนึ่งของไอ้พวกเนี้ย อี ซี เอ็ม มาต่อกันที่ เอ็ม เอ็ม พี อ่ะไอไอเรื่อง อี ซี เอ็ม จบแล้วนะ เอ็ม เอ็ม พี คือผมจะมันมันคือขึ้นหัวข้อใหม่แล้วนะ เอ็ม เอ็ม พี คือ Matrix Metalloproteinase Proteinase ก็คือย่อยโปรตีน มันจะทำหน้าที่ในการย่อย matrix ซึ่งมีหลายชนิด แต่ละชนิดก็จะจำเพาะกับ matrix ต่างๆ ชนิดกันไป มี ที ไอ เอ็ม พี ที่ต้องรู้เป็นตัวยับยั้ง เอ็ม เอ็ม พี น่าจะรู้แค่ประมาณนี้ก็พอละมั้ง แล้วมันก็ย่อยนู่นย่อยนี่ ที่อยู่ใน อี ซี เอ็ม แต่ตัวที่สำคัญแล้วมันเกี่ยวข้องกับโรคหลายโรคเลยเนี่ย แล้วอาจารย์พูดถึงในคาบก็คือตัว เอ็ม เอ็ม พี ไนน์ อาจจะคุณคุณไว้ว่ามันเกี่ยวข้องกับการเกิดโรคหลายโรค อันนี้มียายับยั้งแล้ว ต่อไป พูดถึง cell adhesion molecule อ่ะเราจบจาก อี ซี เอ็ม แล้วเนาะ อันนี้ก็เรากำลังพูดถึงเรื่องของเซลล์อยู่ เราพูดถึงโมเลกุลที่มันอยู่บนผิวเซลล์ แล้วมันทำหน้าที่ในการไปจับนู่นจับนี่นะ เป็น adhesive protein มี สี่ ตัวที่เราจะทำความรู้จักกันก็คือ cadherin integrin selectin แล้วก็ IgCAM ไอ้สองตัวเนี้ย cadherin กับ integrin จะเป็น dimer คือมันจะอยู่ในรูปของมีโมเลกุลสองอันมามาอยู่ด้วยกัน ถ้าเกิดว่าสองโมเลกุลมาหน้าตาเหมือนกันเราก็เรียกว่า homodimer ถ้ามันไม่เหมือนกันเราก็เรียกว่า heterodimer แล้วผมก็จะจำง่ายๆว่าถ้าอันไหนเป็น dimer มันเป็น calcium dependent คือทำงานได้ต้องอาศัยแคลเซียมไอออน ส่วนสองตัวนี้ไม่ใช่เป็น dimer มันอยู่เดี่ยวๆของมัน แล้วมันก็ไม่ได้อาศัยแคลเซียม เดี๋ยวมาเจาะลงไปอ่ะอย่าอ่ะอย่าเพิ่งเจาะมา มาดูตรงนี้ก่อน ก็หน้าที่ของมันก็คือยึดเซลล์ติดกับเซลล์ หรือไม่ก็ยึดเซลล์ติดกับ อี ซี เอ็ม แต่อันนี้อยู่บนเซลล์นะ ไม่อยู่ใน อี ซี เอ็ม ก็ทำหน้าที่กับการ signaling ด้วย อ่ะ ตรงนี้ dimer อธิบายไปละ ต่อมาเรื่อง binding อย่าสับสนกับเรื่อง dimer นะ dimer คือหน้าตาของมันอะถ้าเป็น dimer คือจะอยู่ด้วยกันเป็นคู่ แบบนี้ อันนี้ homodimer สองอันหน้าตาเหมือนกัน อันนี้ heterodimer สองอันหน้าตาไม่เหมือนกัน แต่ว่า binding เนี่ย คือตอนมันทำหน้าที่ในการจับกันน่ะ ถ้ามันเป็นชนิดเดียวกันมาจับกัน เราเรียกว่า homophilic binding ถ้าเป็น ซี เอ เอ็ม คนละชนิดกันมาจับกันเราเรียกว่า heterophilic binding ซึ่งไอ homophilic binding อ่ะฉันอ่า ซี เอ เอ็ม ชนิดเดียวกันมาจับกัน มันก็มักจะเป็นเซลล์ประเภทเดียวกันด้วย โอเค เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันไปทีละชนิดกันเลย เริ่มจาก cadherin ก่อน cadherin อันนี้เป็น homodimer homophilic binding แล้วก็อาศัยแคลเซียม พูดไปละ มี สี่ ประเภท ก็คือตามนี้อยู่ในสไลด์ผมไม่ได้เขียน ผมก๊อปสไลด์มาแปะเลย เพราะว่าประเภทประเภทที่เจอเยอะสุดแล้วก็น่าจะมีบทบาทที่เราน่าจะได้พูดถึงกันเยอะสุดคือ E cadherin E ก็คืออยู่ตรง epithelium อันนี้ bind calcium บอกไปละ extracellular domain ก็คือมันอยู่นอกเซลล์ intracellular domain ก็จะ bind กับโปรตีนชนิดหนึ่งที่ชื่อว่า catenin อ่ะเป็น keyword ที่สำคัญเหมือนกัน เจอ catenin ก็คือนึกถึง cadherin เนาะ แล้วมันก็จะจับกับ actin อีกทีหนึ่งมันจะเป็นแบบนี้ ก็คือตรงเนี้ย intracellular domain จับกับโปรตีนที่ชื่อว่า catenin มีสองตัวด้วยช่างมัน แล้วมันก็จับกับ actin อีกทีหนึ่ง E-cadherin ที่บอกว่าสำคัญเพราะว่าอาจารย์พูดถึงยกตัวอย่างหน้าที่ของมันอันหนึ่งก็คือ contact inhibition เวลาเซลล์มันแบ่งตัวมันก็แบ่งแบ่งแบ่งไปเรื่อยๆของมัน รู้ได้ไงว่าควรหยุดเมื่อไหร่ ก็คือควรหยุดเมื่อเซลล์มันเต็มพื้นที่ของมันแล้ว รู้ได้ไงว่าเต็มพื้นที่ของมันแล้ว ก็คือเซลล์มันเริ่มเบียดแน่นอัดกัน ก็คือจะมีตัวนี้แหละจับกัน ถ้ามันจับกันได้เยอะก็รู้ว่าอ๋อ พื้นที่น่าจะแน่นแล้วว่ะพอหยุดแบ่งตัวเถอะ ประมาณนี้ ไม่ได้ใช้ศัพท์ทางการมากอธิบายบ้านๆแล้วกันนะ ผมก็เพิ่งเริ่มเรียนพบพวกคุณ ต่อมา integrin อันนี้เป็น dimer เหมือนกันแต่เป็น heterodimer มี สองตัวที่มาจับกันคือจะเป็นอัลฟากับเบต้า heterophilic binding บอกไปละ calcium dependent cell surface receptor signal transduction จับกับ laminin คอลลาเจนแล้วก็อีกหลายตัวเลยจำได้ไหมเห็นไหมเนี่ย laminin เนี่ย laminin มันจับกับ integrin นี่ไงไอ้นี่ก็จับกับ integrin ได้เหมือนกัน ประกอบด้วย alpha subunit กับ beta subunit อย่างที่บอกไปแล้ว รวมๆกันแล้ว ยี่สิบสี่ combination ช่างมัน คิดว่าน่าจะช่างมัน ช่างมันแหละ ไม่ต้องไปจำหรอกมีอะไรบ้างไอ้นี่คือสามอันที่อาจารย์ยกตัวอย่างมาในสไลด์ ซึ่งผมไม่รู้ว่าควรจำไหมนะ ไม่รู้ว่าควรจำไหมจริงๆ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันแสดงออกมากไปเป็นในเซลล์มะเร็ง มันก็จะทำให้เกิดการเคลื่อนที่ของเซลล์มะเร็งได้ ก็คือจับกับลามินินไหนจ๊ะแป๊บนึงมาที่จับกับลามินินใน อี ซี เอ็ม แล้วออกมาหลอดในหลอดเลือดได้ อันนี้คือ metastasis คือเซลล์มะเร็งมันสามารถย้ายที่ มันสามารถย้ายที่ในร่างกายได้โดยการเข้าไปทางหลอดเลือดแล้วก็กระล่อนไปเรื่อยนะ ตัวต่อมา selectin อันนี้เป็น heterophilic แล้วก็ calcium independent อันนี้ไม่ใช่ dimer ละ สองตัวก่อนนั้นเนี้ยเป็น dimer แต่ว่า selectin เนี่ยไม่ใช่ dimer extracellular domain มันจะจับกับจับกับโปรตีนที่ชื่อว่าเลคตินไอตัวนี้ก็น่าจะต้องจำเหมือนกันว่าเลคติน เจอเลคตินก็นึกถึง selectin แบ่งประเภทก็จะมี P E L selectin ไอตัวที่ผมคิดว่าน่าจะน่าจะควรรู้คือ P กับ E สองตัวนี้พบที่ พบที่ endothelium ของหลอดเลือดทั้งคู่ แต่ P ก็จะพบที่ platelet ด้วย P selectin น่ะจะอยู่ใน platelet ก็เออบอกไปแล้วนี่ว่า เมื่อถูกกระตุ้นมันก็จะไปที่ cell membrane แล้วก็กระตุ้นการแข็งตัวของเลือด platelet มารวมตัวกัน แล้วก็กระตุ้น leukocyte มาด้วยถ้าเกิดว่ามันเกิดการอักเสบเนาะไปต่อตัวต่อไป IgCAM ไม่รู้ผมควรอ่านว่า CAM วะนะ ก็ homophilic binding คือคือส่วนมากมันเป็น homophilic binding แต่ว่าตัวที่มันเกิดประโยชน์จริงๆอ่ะมันจะเป็น heterophilic ไหม sometimes heterophilic แต่ว่าที่ที่เราพูดจะพูดถึงประโยชน์ประโยชน์ของมันอ่ะ มันจะเป็น heterophilic calcium independent classification ก็จะมี neuronal epithelial cell vascular น่าน่าจะช่างมันไปก่อน เพราะว่าอาจารย์ไม่ได้พูดถึงสองอันนี้เลย ที่อาจารย์พูดถึงอ่ะจะมี ICAM กับ VCAM สองตัวนี้จะจับกับ integrin ที่ผมเคยบอกไปแล้วว่า integrin มันจับกับหลายตัวมากเลยอ่ะนี่จับกับ integrin เป็น heterophilic เป็น heterophilic binding intracellular domain ก็จะจับกับ afadin ก็น่าจะรู้กันว่า afadin มันนึกถึง IgCAM นะ แล้วก็จับกับ actin อยู่ในเซลล์ ประมาณนี้ นี่ afadin อยู่ในเซลล์ จับกับ actin filament ไอพวกกลไกอ่ะ ผมคิดว่าอาจารย์ไม่น่าจะพูดถึงเรื่องการเกิดโรคอะไรมาก แต่ว่าอย่างหนึ่งที่ควรรู้ไว้อ่ะ คือเรื่องสำคัญเรื่องของการ diapedesis หรือว่าเม็ดเลือดขาวอ่ะ จากในเลือดอ่ะ มันออกไปสู่บริเวณที่เกิดบาดแผลได้ยังไง มันอาศัยของกลไกทำงานของพวก cell adhesion โมเลกุลพวกนี้นี่แหละ ตรงนี้ผมเขียนอธิบายไว้ยาวเลย แต่ถ้าจะให้อธิบายสั้นๆ ผมก็เขียนแค่นี้ก็คือขั้นตอนแรก selectin มันจะจับ จับกับอะไรไอ selectin น่ะมันอยู่บน endothelium มี P กับ E อย่างที่ผมบอกนะ P ย่อมาจาก platelet E ย่อมาจาก endothelial แต่ว่ามันอยู่บน endothelium ทั้งคู่ มันก็จะจับกับไอโมเลกุลสองอันนี้ซึ่งซึ่งผมไม่ได้พูดถึงมาก่อนหน้านี้ แต่เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าคุณดูชื่อย่อของมันคุณก็จะพบว่ามันก็ make sense อยู่ว่า พี เอส จี แอล มันมีคำว่ามัน พี เอส คือ P selectin ส่วน อี เอส คือ E selectin ไอ พี เอส จี แอล มันก็ไปจับกับ P selectin แล้ว อี เอส แอล มันก็ไปจับกับ E selectin พอมันจับกันปุ๊บ มันก็จะเกิดการเหนี่ยวนำสัญญาณอะไรนู่นนี่นั่น สุดท้ายไปกระตุ้น integrin แล้ว integrin มันก็จะไปจับกับ ICAM VCAM ที่อยู่บน epithelial cell แล้วมันก็จะจับกันแน่นขึ้น มันก็จะเกิดการ diapedesis ออกมานอกหลอดเลือดได้ ประมาณนี้ครับ ต่อมาเรื่องของ cell cell junction มันมีอยู่ สี่ ประเภท ก็คือ tight junction adherent junction desmosome แล้วก็ gap junction ไอตัว tight junction กับ gap junction เนี่ย เราจะไม่ได้พูดถึงในเลคนี้เท่าไหร่ เราพูดถึงไปแล้วในเลคเชอร์จันแปงน่าจะเลคเชอร์แปดเรื่องเซลล์อะแต่ที่จะพูดถึงอะคือ adherent junction กับ desmosome สองอันนี้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราเรานับว่ามันอยู่ในกลุ่มของ anchoring junction anchoring junction คือเป็น junction ที่เชื่อม แล้วมันมี adhesion molecule เป็นองค์ประกอบร่วมกับ cytoskeleton ด้วย คือต้องมี สอง อย่างนี้นะ มีมี adhesion molecule แล้วก็มี cytoskeleton ซึ่งไอ้สองอันเนี้ย ไอ้สองอันเนี้ย adherent junction เนี่ย ปากกาผมไม่ติดอ่ะอ๋อโอเค มาขอโทษ tight junction กับ gap junction เนี่ย มันไม่ได้มี cytoskeleton มาแปะด้วย เราไปเราเลยไม่ได้นับว่าเป็น anchoring junction ก็เลยไม่ได้พูดถึงตรงนี้ แล้วไอ้สี่ตัว กลุ่ม anchoring junction สี่ตัว ที่เราเรียนกันก็จะมี adherent focal adhesion desmosome แล้วก็ hemidesmosome แล้วพวกคุณก็จะสงสัยอีกว่า เอ้า แล้วทำไม hemidesmosome กับกับ focal adhesion ไม่ไปอยู่ไอ้ข้างบนนี้ด้วยวะ ก็เพราะว่าไอ้สองอันเนี้ย มันทำหน้าที่ในการจับเซลล์ เป็นเซลล์แปะกับ อี ซี เอ็ม ไม่ใช่เซลล์กับแปะกับเซลล์ไอ้สี่อันเนี้ยเซลล์แปะกับเซลล์ แต่สองอันเนี้ยเซลล์แปะกับ อี ซี เอ็ม มันเลยไม่ได้มารวมอยู่ตรงสี่อันนี้ อันนี้ผมเอามาจากหนังสือ Becker World of Cell นะครับ ก็จะพบว่าผมก็เอามาเขียนรายละเอียดตรงนี้ด้วยแหละ อันนี้จะเป็นสองอันนี้จะเป็น cell adhesion molecule แล้วก็มี cytoskeleton มาแปะด้วย ถ้าเป็น actin แปะกับ cadherin เราก็เรียกว่า adherent junction ถ้ามี actin กับ integrin ก็จะเรียกว่า focal adhesion intermediate filament กับ cadherin ก็เป็น desmosome intermediate filament กับ integrin ก็เป็น hemidesmosome นะครับ ผมผมใช้หลักการจำแบบซุยๆว่าถ้ามีคำว่า adhere อะไรอยู่ในประมาณนั้นก็มันคือ actin แล้วถ้ามี desmosome อยู่ในนั้นก็ก็ intermediate filament แล้วถ้าเกิดคุณมาดูตารางนี้คุณก็จะเห็นว่าไอ adherent junction กับ desmosome เนี่ย อันเนี้ย cell cell adhesion แต่ว่า focal adhesion กับ hemidesmosome เนี่ย อันนี้จะเป็นเซลล์กับ อี ซี เอ็ม ไม่ก็เซลล์กับ basal lamina เนาะแล้วอันที่เป็น continuous ก็มีอยู่อันเดียวก็คือ adherent junction ภาพประกอบอยู่อันนี้ คุณก็จะเห็นโครงสร้างที่แบบ band like เป็นแถบยาวๆแบบนี้ อันอื่นอ่ะ อันอื่น localize ก็คือเป็นแค่จุดๆ ไม่ได้เป็นแถบยาวๆแบบนี้ ให้ดูภาพประกอบด้านล่างก็ได้ว่า ถ้ามันถ้ามันยาวๆแบบแบบ adherent junction อ่ะคุณจะเห็นเป็น band like ยาวๆแบบนี้ แต่อันอื่นอ่ะ คุณจะเห็นเป็นจุดๆๆๆเป็น spot ส่วนเรื่องหน้าที่อ่ะ ไม่แน่ใจว่าต้องดูเยอะขนาดไหน ผมไม่แน่ใจจริงๆว่าต้องรู้ขนาดไหน พวกคุณอาจจะต้องไปอ่านผมผมขออภัยตรงนี้ ก็ฟังก์ชันก็คือ support cell polarity cell polarity เนี่ยก็คือการระบุตำแหน่งเซลล์อะไม่ใช่ระบุตำแหน่ง ระบุว่าเซลล์มันมีข้างบนข้างล่างอะไม่ใช่เซลล์ก้อนกลมเหมือนเหมือนกันหมดอะมันมีข้างบนข้างล่าง เป็นคุณสมบัติหนึ่งของ epithelial cell เลยก็คืออย่างอันเนี้ย ก็คือจะบอกว่าเฮ้ยนี่ข้างบนนะ นี่ข้างล่างนะ หน้าที่ของมันคือระบุด้านบนด้านล่างของเซลล์ได้ด้วย ถ้าด้านล่างมันก็จะแปะกับ basement membrane แบบนี้ Diapedesis ก็อย่างที่ผมบอกไปว่าเม็ดเลือดขาวมันกระล่อนออกมาจากหลอดเลือด Cancer metastasis ก็คือคล้ายๆกันออก ก็คือ cancer กระล่อนไปตามหลอดเลือดเหมือนกัน Mechanotransduction cell growth differentiation ก็เกี่ยวข้องด้วยเหมือนกัน ไอ้นี่ผมพูดมาทั้งหมดเนี้ยเพิ่งเพิ่งจบ part หนึ่งคือ cell adhesion ที่ผมจะพูดต่อไปอ่ะ part สอง part สามอ่ะมีนิดเดียว cell mobility การเคลื่อนที่ของเซลล์ เซลล์เคลื่อนที่ได้ด้วยอะไร พวกคุณก็นึกถึง cilia flagella กันนะเนาะ pseudopodia ด้วยอีกอันหนึ่ง pseudopodia เนี่ยเป็น actin filament ก็คือ microfilament นั่นแหละ ส่วน microtubule จะทำหน้าที่เป็น cilia flagella สองอันเนี้ย มันเรียงตัวแบบเก้าบวกสองเท่ากับยี่สิบก็คืออย่างที่เราเรียนท่องท่องกันมาตอนมปลายนะ cilia flagella เก้าบวกสองเท่ากับยี่สิบอ่าถ้าถ้าเป็น basal body หรือว่า centriole ก็เก้าบวกศูนย์เท่ากับยี่สิบเจ็ดอะไรประมาณนี้นะ แต่ว่าจริง ๆ แล้วอ่ะ ใน cilia นะเก้าบวกสองกับยี่สิบอ่ะมันมันส่วนน้อยมากๆ ในคนแทบไม่เจอเลย เพราะมันคือ motile cilia ในคนส่วนมากเป็น non-motile cilia มันจะเป็นการเรียงตัวแบบเก้าบวกศูนย์เท่ากับสิบแปดแทน อันนี้ในมปลายเราไม่ค่อยพูดถึงเลยเก้าบวกศูนย์เท่ากับสิบแปด เราเรียกว่า primary cilia angiogenesis เป็นการเคลื่อนที่ของเซลล์มะเร็งอีกแบบหนึ่ง ก็คือการที่เซลล์มะเร็งมันเหนี่ยวนำสร้างหลอดเลือดมาเลี้ยงตัวเอง มันก็จะมีการให้ เอ็ม เอ็ม พี มาย่อย basement membrane แล้วเซลล์มันก็จะมาฟอร์มเป็นท่อ แล้วก็เจริญเจริญออกไปเรื่อย สร้าง basement membrane ใหม่ว่ากันไป แล้วก็สร้างหลอดเลือดใหม่มาเลี้ยงตัวเอง แต่จะเป็นหลอดเลือดปลายปิดนะ สร้างเพื่ออะไรก็เพื่อเลี้ยงตัวเอง แล้วก็เพื่อที่จะ metastasis กระจายไปทั่วด้วย เป็นกลไกของเซลล์มะเร็ง มันฉลาด ส่วน metastasis metastasis ผมพูดไปหลายรอบมากแล้วคือเซลล์เซลล์มะเร็งก็กระล่อนไปเรื่อย part ต่อ part สุดท้ายแล้ว cell differentiation ก็คือเซลล์มันเปลี่ยนแปลงไปทำหน้าที่ที่เฉพาะเจาะจง ไอ้ก่อนที่มันจะเปลี่ยนแปลงไปทำหน้าที่อะเรียกว่า stem cell stem cell สามารถเปลี่ยนแปลงไปเป็นเซลล์ได้หลายชนิด แต่ว่าหลังจากมันเปลี่ยนไปแล้ว มันก็จะทำหน้าที่ได้ค่อนข้างจะเฉพาะเจาะจงมากขึ้น ทำไมเซลล์แต่ละเซลล์ถึงหน้าตาไม่เหมือนกัน ทั้งทั้งที่ยีนมันเหมือนกัน มันเป็นผลจากสิ่งที่เรียกว่า epigenetics ก็คือการควบคุมไม่ให้ยีนนู้นยีนนี้มันแสดงออกแล้วก็แสดงออกแค่บางยีนเท่านั้น อันนี้จะเลยไปไกลละ อันนี้ไปแถวแถวตอนตอนเลขห้าเลขหกแล้วมั้ง เออ แล้วก็ปัจจุบันเรามีเทคโนโลยีที่สามารถ reprogram เซลล์ผิวหนัง ก็คือที่มัน differentiate ไปแล้วให้กลับไปเป็น stem cell ได้แล้วนะครับ ส่วนนี้ผมทำแบบมาให้ดูเฉยๆ แล้วก็จบละ lecture สิบสอง ครับ บ๊ายบายครับทุกคน